วัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินนะคะวันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินคลอง 8 บึงชำอ้อหนองเสือปทุมธานีค่ะเนี่ยค่ะแปลงนี้นะคะแปลงนี้ค่ะนู่นหน้ากว้าง40นะคะความลึกท่านดูที่ธงค่ะความลึก120นะคะธงแดงๆสวยอยู่ด้านหลังโน้นนะคะเนี่ยค่ะหลักหมุดก็จะถึงตรงนี้นะคะหน้ากว้าง40ถึงตรงนี้นะคะแล้วก็จะไปถึงหลักหมุดที่อยู่ด้านโน้นนะคะนี่คือถนนนะคะถนนเข้ามาเป็นถนนสาธารณะกว้าง7เมตรนะคะเข้ามาจากถนนเมนหลักนะคะแค่150เมตรเท่านั้นนะคะที่ดินแปลงนี้ค่ะขายยก3ไร่เลยนะคะคลอง 8 บึงชำอ้อหนองเสือปทุมธานีนะคะ แปลงนี้นะคะก็จะอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ18กิโลค่ะห่างจากวัดสว่างอารมณ์นะคะเพียงแค่ 1.9 กิโลนะคะห่างน้ำไฟ150เมตรค่ะเข้าซอยมาก็คือ150เมตรนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะขายยก3ไร่เลยนะคะ เนี่ยค่ะถ้าสนใจรีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะเพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลณขนัน095 401 8698 ค่ะ